เรียนคุณครูประจำวิชาและเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ วิธีหาความสูงแป้นบาสโดยใช้ตรีโกณมิติค่ะ สมาชิกมีทั้งหมด 2 คน 1. นางสาวชนทิชาวงศ์สุวรรณค่ะ และดิฉันนางสาววีรสตรีศรีสะอาดค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์ทางการแพทย์ค30202 ปีการศึกษา 2564 ภาคเรียนที่ 2 ค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์การทดลอง 1. ไคลโนมิเตอร์ 2. ตลับเมตร 3. กระดาษจดบันทึก 4. ดินสอหรือปากกาจดบันทึกค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำตลับเมตรวัดจากด้านล่างสุดของแป้นบาสจนถึงจุดที่เรายืน แล้วจดบันทึกลงในกระดาษ ขั้นตอนที่ 2 เรานำไคลโนมิเตอร์ ปลายของไคลโนมิเตอร์ เล็งปลายของไคลโนมิเตอร์จนถึงจุดสูงสุดของแป้นบาสแล้วอ่านค่ามุมที่อยู่ไคลโนมิเตอร์ โดยการอ่านค่า คือเราจะอ่านตัวเลขไหนที่อยู่ตรงกับตัวอักษรของไคลโนมิเตอร์ ตัวนั้นคือมุม ขั้นตอนที่ 3 เราจะวัดจากสันของไคลโนมิเตอร์ เราวัดความสูงจากสันไคลโนมิเตอร์จนถึงด้านล่างสุดของพื้น แล้วจดบันทึกลงในกระดาษ ค่ะ จากการทดลอง จะใช้สูตรคือสูตรความยาวจากด้านล่างสุดของแป้นบาสจนถึงจุดยืน คูณมุมที่เราวัดได้บวกกับความสูงของจากสันไคลโนมิเตอร์จนถึงพื้นล่างสุด ตัวอย่างเช่นเราวัดได้ความยาว 4.60 คูณมุม 30 องศา แทน 30 องศาเท่ากับ 0.5774 บวกกับความสูงของสันไคลโนมิเตอร์จนถึงพื้นได้ 1.58 ความสูงของแป้นบาสนี้ได้ 4.236 เมตร กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ